มองดูเส้นทางที่ฉันเดินอยู่ จะมีใครรู้ใครเข้าใจ เรื่องราว ร้อยพัน ที่ฉันผ่านพบ ทั้งมากมาย ทางเดินสุดไกลแค่ไหนยังฝ่าฟัน เผชิญกับความเปลี่ยนผันเท่าไร หัวใจ แสนเหนื่อย ยังคงเดินทางไปกับความจริง เพื่อสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝัน ในหัวใจยังเป็นอยู่ทุกวัน บางคราวรอยยิ้มวันเก่า ก็พาความเหงาให้จากไป แม้ใจ รู้ดี ว่าไม่มีวัน กลับคืนมา ท่ามกลางละอองความหลังที่ปกคลุม ก็มีบางครั้งที่ยังเสียใจแค่เพียงนึกถึงน้ำตาก็ไหล ยังคงเดินทางไปกับความจริง เพื่อสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝันแต่หัวใจคือเธออยู่ทุกวัน ไม่เคยเลือนลางไปจากความจริง ไม่เคยลบเลือนไปจากความฝัน อยู่หนใดเธอยังอยู่กับฉันมันยังคิดถึงเพียงเธอ มันยังคิดถึงแค่เธอ เพลงนี้ คือเสียงของความว่างเปล่า คือเสียงของคนที่ปวดร้าว คือเสียงของใจที่เฝ้ารอ ยังคงเดินทางไปกับความจริง คือสิ่งสวยงามที่อยู่ในฝัน แต่หัวใจคือเธออยู่ใน นั้น ไม่เคยเลือนลางไปจากความจริง ไม่เคยลบเลือนไปจากความฝัน อยู่หนใดเธอยังอยู่กับฉัน มันยังคิดถึงเพียงเธอ มันยังคิดถึงแค่เธอ มันยังคิดถึงเพียงเธอ มันยังคิดถึงเพียงเธอ